Comeback แล้วค่ะทุกคนกับคอนเทนต์ติ่งสมองไหล reaction นะคะ
เย้เย
ใช
วันนี้
้
่
ก็กลับมาคอนเทนต์ของดูมันดิอีกแล้วแม
เออ่ มากับงาน cover ของใจ
แต่วันนี้ไม่ได้มา ใช่ บอกเลยว่าเป็นบอยกรุ๊ปท่านหนึ่งนะคะ
เออใช่
เนื่องจากตอนนี้ทางดูมันดิ cover มีดูมันดิ boy ออกมา
ดูดิบอย
เออ กับเพลงแค่น้องชาย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง
Let's go มาเลยครับค่ายนี้ว้าย
โทมัส
ไม่ให้เป็นหรอกแค่น้องชายอะ
พระเอกซีรีส์ท่านหนึ่ง
เพลง
ว้าย
แต่อันนี้คืออะไรอะอยู่ในออฟฟิศเหรอ
พี่เก่ง อ๋อพี่ซี
Six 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 Wi-Fi password ของฉันถ้าเธออยากใช้มันมาจากวันเดือนปีเกิดของฉันและเธอรวมกันแค่นั้นไม่มีอะไร I know this is kind of weird right baby เธอรู้ไหม ความสงสัยของเธอมันทำให้ฉันต้องเกือบตายต่อให้ชอบเธอไปก็เท่านั้น
ความสดใส
ไม่มีเฟิร์สวันหรอ
ยังไงมันก็เป็นได้
บอยกรุ๊ป
อ๋อบอยกรุ๊ปไม่ใช่เกิร์ลกรุ๊ป
แค่ในฝัน เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชา
เฮ้ย หนูไม่ได้พูดนะคะ
ย น่ารักแบบน้องชาย
อุ้ยอุ้ย
เธอบอกเรา
พี่เก่งพี่เก่ง
พี่เก่งเหมือนพนักงาน
ไปกัน
ตั้งใจทำงานอยู่
ออฟฟิศพนักงานราชการอะ
จริง
บางทีก็สงสัย
ลุงมาก
and I wanna know เธอบอกว่า
มาแล้ว
อันนี้เป็น
ฉันเป็นน้องชา
ติ่งนะเวอร์ชันเข้ากรุงละ
ย
เออ
แค่เด็กกว่าแล้วไง ให้รับผิดชอบเธอก็ไหว อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย
มาละแรปลอย
ใครแรปอ๋อ
Shorty เธอทำอะไรอยู่ช่วงนี้ว่าจะชวนจิบ coffee ไปด้วยกันไหมที่รักเอ๊ะไม่ใช่พี่สาวครับลืมไปว่าสถานะ
พี่เนเอ้ยไม่ใช่พี่เนทว่ะ ชื่ออะไรวะ กูลืมชื่อเขาได้ไงเนี่ย
Baby I just need you wanna be with you เจ็บทั้งที่รู้
หล่อ
Yeah เธอ
feel บอสประธานบริษัทมาก
ได้แค่เพียงในฝัน
อันนี้ feel แบบว่า
นี่ค่ะประธานน่ะลูกเจ้าของประธาน
แต่ความจริง มัน
ใช่อันนี้ลูกเจ้าของทางนี้ประธาน
อืม อืม
นั่นเลขา
เธอบอกว่าฉัน
นี่พนักงาน
นี่ พนักงาน
พี่เก่งกูเป็นได้แค่พนักงาน
น่ารักแบบน้องชาย
อันนี้แบบน่าจะเป็นแบบ marketing อะ
เธอบอกเราไปกัน
ใส่แว่น
เหมือนทุกคนค่ะแม่
ง่ายบางทีก็สงสัย and I wanna know เธอบอกว่าฉันเป็นน้อง
นี่ประธานคนจริงอยู่ตรงกลางเมื่อกี้
กูอยากไปเป็นแม่บ้าน
ชาย แค่เด็กกว่าแล้วไง
ออฟฟิศเนี่ย กูคงจะมีความสุขในการไปทำงานทุกวันน่ะ
ให้รับผิดชอบเธอก็ไหว อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย
Turn up the beat so we can go higher เธอไม่ต้องเรียบ
ว้าย
cause I can make it wilder.
แต่ไม่เป็นไรถ้าเธอจะไป I'm gonna be alright เวลาที่ต้อง say
โทมัสแรป จึ้งอ่ะ
พี่โทมัสเป๊ะมาก
goodbye ได้ be fine baby
อืม
ทั้งหน้าทั้งเสียง
แค่ให้รู้ว่าจะไม่มีใครเข้า somebody like you yeah
อันนี้ก็แรปเก่งค่ะ
ก็ต้องให้เขา
เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชา
เฮ้ยเสียงใครอันเนี้ยพี่เติ้ลปะ
ย น่า รัก แบบน้องชายเธอบอกเราไปกันไม่ได้ บางทีก็สงสัย and I wanna know เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย แค่เด็กกว่าแล้วไง
เก่งคือลุงมาก
คือแต่ว่า
ให้รับผิดชอบเธอก็ไหว
คือชุดมันส่งมากอ่ะ
มึงแต่ทุกคนอะ
อายุน้อยแต่
อ่ะเดี๋ยวค่อย recap
เลิกพูดได้แล้วว่าฉันเป็นน้องชาย
โอ้ ยพี่เก่งนะคะ
จริงนะของฉัน
กว่าแล้วไง
นี่แหละจริงนะลูก
ให้ รับผิดชอบเธอก็ไหว
เมนร้องนะคะ
เออ
ผมมาเพื่อไฮโน้ตครับ
อายุน้อยไม่ได้แปลว่ารักไม่เป็นสักหน่อย Yeah ฉันเป็นน้องชาย
เอา เด็กฝึกงาน
อืมงานลุมเก่งคนเดียวเลย
กูว่าอืม
เออ
เลิกพูดได้แล้วว่าฉันเป็นน้องชาย
นี่เอเอ สองเอ
อืมอืมเอเอ
สองเอ
จบยังโอเค
เปิดวาร์ปเปิดวาร์ป
จบยัง จบได้ยังหรือยังหรือยังไงมีต่อไหม
เจอแล้ว
เขาต้องค้างเอาไว้เลยนะ เพราะว่า
แค่น้องชาย
กล้องมันเป็นกล้องไม่ตัดอ่ะ
จบ จะบอกว่าชุดทุกคนอ่ะดูลุงหมดที่มึงพูดว่าพี่เก่งลุงมากทุกคนลุงหมดยกเว้นพี่โทมัสคนเดียว่ที่ดูแบบเกาหลีบอยอ่ะเออ
ใช ทำไมไม่ได้ผูกไท
เออ
เขาไม่ได้ผูกไทคนเดียว
ไม่เราสลัดหัวเขาออกจากความเป็นจริงนะไม่ได้หรือเปล่าแบบความ
กูชอบ
ถูก
บ้านๆอะไรเงี้ยอืม
หรืออีกหนึ่งอย่างเขาไม่ได้เอาผมขึ้นไงมึง
อืมพี่เก่งจริงอยากแบบจดทะเบียนขึ้นมรดกโลกอะไรก็ตามให้พี่
เออ
พี่เก่งต้องเสยเท่านั้น
เก่งแบบ ต้องเสยผม
ไม่รู้ว่าชอบพี่เก่งอ่ะ
อืม
ชอบ ไม่รู้กูชอบ character เขานั่นแหละ ถึงแม้ว่าเขาจะดูลุงๆแต่กูก็ชอบเขา กู
อืม
ก็ดูบ้านๆหน่อย
ว่ากูรักเขา ใช่ กูชอบผู้ชายแบบนี
ไม่เหมาะกับ character เขา
้
อืม
มันแบบมันน่ารักมันมีเสน่ห์ความแบบซื่อๆบ้านๆกูรู้สึกว่าพี่โทมัสนี่คือแบบ
จริงจริง
ครบ
ครบที่สุดแล้วอะดูเป็นแบบ visual ได้เลย
อืม
อ่า
อะ
อืม
ถ้าเทียบเป็น เอ็น ซี ที คือคนนั้นน่ะ
แจฮยอน
แจฮยอนคือแบบเป๊ะแบบมากๆให้จริง
แต่อ๋อแต่ ให้พี่โทมัสไปรวมกลุ่มกับน้องตีตี
เออ
ๆถ้าเกิร์ลกรุ๊ปก็จะมีน้ำปิง
หยุด
เฟิร์สวัน
หยุดเลิกนับค่ะ
หยุด
แล้วก็น้องก้อง
หยุด
ค่ะโอเค
แซวเล่นนะคะทุกคนน้ำหมวยเล็กหมวยใหญ่หมวยกลางอะเนาะ
<laughs> จริง
เอออ่ะก็ฝากทุกคนไป stream เพลงแค่น้องชายจาก DMD BOYS ด้วยนะคะในช่องของ
ใช่
DMD COVER ค่ะทุกคนไป stream เพลงกันเยอะแล้วก็อยากฟังเพลงอะไรก็ไปคอมเมนต์กันเยอะนะคะทุกคน
เขาจะได้ทำเนาะ
ใช่
อืม
เหมือนวิวาเวอร์ชัน DMD BOYS ก็ได้ค่ะเออ
เออ
เอาซิฝากติดตามช่องเนชั่นแนลของพวกเราด้วยนะคะ อยากดูคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยเนาะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ และที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่จากช่องของพวกเราเนาะสำหรับวันนี้ฝันดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
น้องชาย
เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย